กองเชียร์ทีมฮุนไดแม้จะมาน้อย ตะโกนเชียร์กันว่าอะไรดังกึกก้องทั่วสนาม โค้ชพิงค์สไปเดอร์ฝากถึงทีมฮุนไดหลังเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ไม่คิดว่าจะพูดขนาดนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีมพิงค์สไปเดอร์ซึ่งเรียกได้ว่าแมตช์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญนะคะที่แฟนๆ volleyball ต่างเฝ้ารอคอยรอชมกันนะคะ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าทีมพิงค์สไปเดอร์เอาชนะฮุนไดไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สามสิบห้าต่อสามสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง จะเห็นได้เลยนะคะว่าในเซตสุดท้ายนั้นคะแนนค่อนข้างที่จะขาดลอย เนื่องจากว่าทางโค้ชทีมฮุนไดค่ะเอาตัวหลักนะคะออกไปพักไม่ว่าจะเป็นวิภาวีก็คือส่งแต่ตัวสำรองลงมา อาจจะเป็น อีกหนึ่งส่วนสำคัญค่ะที่ทำให้คะแนนนะคะค่อนข้างที่จะขาด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และในเซตที่สี่นี่แหละค่ะที่แอดเคยทำคลิปนำเสนอไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าโค้ชคังนะคะโค้ชทีมฮุนไดนั้นถึงการตัดสินของกรรมการนั้นที่ต้องบอกว่าลูกนี้นะคะหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเห็นจากการเล่นตุ๊ดกูนะคะเนื่องจากเป็นการตบนะคะแล้วติดบล็อกทีมฮุนไดจากนั้นก็มีการลักษณะพาบอลนะคะแต่โค้ชทีมฮุนไดค่ะถามกรรมการว่าลูกนี้มันพาบอลชัดๆทำไมถึงไม่เป่าในขณะเดียวกันทางทีมฮุนไดเองมีลูกลักษณะเช่นนี้แต่ยังไม่ชัดเท่าตุ๊ดกูนะคะยังโดนเป่าฟาวแต่ทำไมทางด้านทีมพิงค์สไปเดอร์กรรมการถึงไม่เป่าฟาวนี่แหละค่ะจุดที่ทำให้โค้ชคังถึงกับเดือดแล้วก็โดนใบเหลืองไปนะคะ สำหรับประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะสำหรับใครที่ติดตามและรับชมในการถ่ายทอดสดนะคะการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดแล้วก็ทีมพิงค์สไปเดอร์นั้นจะเห็นเลยค่ะว่าเรานะคะไปแข่งขันที่บ้านของพิงค์สไปเดอร์กองเชียร์ค่อนข้างหนาแน่นเลยนะคะหมายถึงกองเชียร์พิงค์สไปเดอร์นะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะก็มีกลุ่มก้อนเล็กๆทีมฮุนไดนะคะซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าจะไปกันน้อยมีกลุ่มก้อนเล็กๆนะคะแต่เสียงเชียร์ค่ะดังสนั่นค่ะไม่ว่าจะเป็นการตะโกนเรียกวิภาวี ไฮโยจิน ดาฮยอนนะคะก็สลับเรียกชื่อนักกีฬาเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เรียกขวัญเรียกกำลังใจให้กับนักกีฬาเพื่อที่จะได้มีแรงฮึดแรงเชียร์แล้วก็สู้ต่อไปนะคะซึ่งต้องบอกว่าในจังหวะนี้นะคะก็มีหลายจังหวะเลยนะคะที่กองเชียร์ก็พยายามที่จะ เรียกขวัญเรียกกำลังใจให้นักกีฬาเช่นเดียวกัน แม้ว่าในเกมที่แข่งกับพิงค์สไปเดอร์นะคะทางทีมฮุนไดจะไม่ได้คะแนนมาเลยนะคะแต่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าทางทีมฮุนไดค่ะก็สู้กันอย่างเต็มที่แล้วเนื่องจากขาดตัวหลักสำคัญในการทำแต้มนั่นก็คือโมมานั่นเองเพราะว่าโค้ชนะคะเปลี่ยนออกตั้งแต่เซตแรกแล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ส่งโมมาลงมา นั่นแปลว่าทำให้ทีมฮุนไดนะคะขาดตัวหลักในการทำแต้ม ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าแต่ละคนค่ะไม่ว่าจะเป็นจียุนหรือว่าวิภาวีนะคะ ก็พยายามผลัดกันช่วยกันทำแต้ม ซึ่งการแข่งขันนะคะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสูสี เพราะว่าเซตที่สอง เซตที่สามเนี่ยก็มาดิวกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเซตสุดท้ายค่อนข้างที่จะขาดลอย แอดคิดว่าทางโค้ชทีมฮุนไดเนี่ยน่าจะส่งตัวหลักเนี่ยออกไปพัก แล้วก็ก็คือแข่งกันจอยๆแล้วค่ะ เพราะว่าคะแนนนะคะค่อนข้างที่จะห่าง มาถึงอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือโค้ชของพิงค์สไปเดอร์ค่ะ ยังฝากคำพูดนะคะ ถึงทีมฮุนไดด้วยว่า เขาเนี่ยรู้สึกว่าในการแข่งขันลีกทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นทีมเลสปาร์ค จี เอส Caltech High Pass เอ ไอ Paper นะคะ I หรือว่า ไอ บี เค นะคะ แล้วก็รวมไปถึงทีมฮุนไดด้วย เขาบอกว่าทีมฮุนไดเนี่ยคิดว่าดีที่สุดในลีกของเกาหลีใต้ณตอนนี้แล้ว ซึ่งเขาก็บอกนะคะว่าการแข่งขันเนี่ยเขารู้สึกว่าการแข่งขันกับทีมฮุนไดเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ยากที่สุด รวมไปถึงยังชื่นชมทีมฮุนไดอีกว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดในลีกของเกาหลีใต้ณตอนนี้ แต่ว่าสุดท้ายค่ะ ทางด้านทีมพิงค์สไปเดอร์ก็เอาชนะทีมฮุนไดไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต โดยนัดต่อไปนะคะ ทีมพิงค์สไปเดอร์กับทีมฮุนไดเนี่ยจะเจอกันวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าทีมฮุนไดจะสามารถเก็บคะแนนจากทางด้านพิงค์สไปเดอร์ไปได้อีกหรือไม่ก็รอติดตามกันนะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ